มีหลายคนนะฮะถามบ่าวโบ้มานะครับบ่าวโบ้ทำแบบนี้นะครับบ่าวโบ้ได้อะไรจากการทำคอนเทนต์นะครับ คือส่วนตัวก็อยากจะทำเพื่อไทยแลนด์นะครับ เพราะส่วนตัวท่านผู้ชมครับนี่ดูเหมือนชุดชาวมอญนะฮะชาวเขานะครับ เที่ยววัดพระแก้วครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวโบ้ก็ถือว่าอัปเดตล่าสุดเลยครับพี่น้องครับ วันที่ 27 นะฮะเดือน 1 พศ 2568 วัดพระแก้วครับผม ประเทศไทยหลากหลายเชื้อชาตินะครับ มีแต่ให้กับให้นะฮะทำไมเราไม่รักประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ และทำไมเราไม่รักประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลที่บ่าวโบอยากนำเสนอนะครับ นี่เลยครับอย่างที่เห็นท่านผู้ชมครับ ประเทศไทยมีแต่ให้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่าวโบเองก็ นำเสนอนะครับ ออกสู่สายตาชาวโลกนะครับ ในสิ่งที่ตัวเอง เจตนาและคิดอยากจะทำ วันนี้ฝรั่งต่างชาตินะฮะช่วงเย็นๆช่วง บ่าย 4 โมงนะครับ แดดร้อนๆนะครับโอ้โหนะครับ ประตูรูแคบไปทันตาเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสิ่งที่ บอกไว้แล้วว่ามหัศจรรย์ของเมืองไทยนะครับซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย วัดพระแก้วพี่น้องเอ๋ย มีหลายคนนะฮะถามบ่าวโบมานะครับบ่าวโบทำแบบนี้นะครับบ่าวโบได้อะไรจากการทำคอนเทนต์นะครับ คือส่วนตัวก็อยากจะทำเพื่อไทยแลนด์นะครับ เพราะส่วนตัวตัวเองก็ทำงานที่ประเทศไทยนะครับพี่น้องครับ เจตนาก็คืออยากจะทำให้ประเทศไทยนะครับ เป็นที่รู้จักของชายตาชาวโลกนะครับ ถึงแม้ว่านะครับประเทศไทยโด่งดังอยู่แล้วนะครับ จิตใจของเราคิดอยากจะทำแบบนั้นก็ ทำได้ในสิ่งที่เราทำนะครับ ถึงแม้จะไม่ยิ่งใหญ่มากมายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับมีแต่รอยยิ้มนะครับ ทั้งชาวไทยนะฮะต่างชาติฝรั่งนะครับ นี่คืออาจจะบอกได้เลยว่าประตูแห่งความสุขนะครับประตูที่ เข้าไปแล้วนะครับ ออกมาก็จะมีแต่ความสุขและก็ยิ้มนะครับพี่น้องครับ โอ้โหไทยแลนด์ ประเทศไทยบอกไว้เลยว่านะครับเปรียบเสมือนแม่เหล็กนะฮะที่ดึงดูดนะฮะผู้คนทั่วโลกนะฮะ ให้มา เยือนนะครับหรืออาจจะบอกก็เลยว่า เป็นศูนย์รวมนะครับเป็นศูนย์รวมของผู้คนทั่วโลกก็ว่าได้พี่น้องเอ้ย
Mommy, there's no way.
นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ขึ้นจากรถนะครับ ก็ออกจากวัดพระแก้วนะครับก็สามารถ ไปรับชมโขนนะครับ รับชมโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ประเทศไทยมอบให้นะครับ แม้แต่บ่าวโบ้เองนะครับเป็นคนต่างด้าวนะฮะ ก็ได้รับอานิสงส์นะฮะจากประเทศไทยนะครับ วันนี้นั่งรถไฟฟรีนะครับคิดเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะฮะ ประเทศไทยเพิ่นยอมนะฮะ ขาดทุนเท่าใดนะครับจักล้านนะครับเพื่อจะจ่ายค่า ส่วนต่างให้กับรถไฟนะครับเพื่อจะได้นั่งฟรีนะครับ วันนี้บ่าวโบ้ก็ อัปเดตให้เห็นเป็นที่ประจักษ์นะครับว่า ประเทศไทยของจริงทำจริงนะฮะ อยากจะบอกนะฮะท่านผู้ชมครับว่า ถ้า ประเทศไหนที่ไม่ปลอดภัยนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็จะไม่ไปนะครับ ถ้าประเทศไหนมีแต่สงครามนะครับนักท่องเที่ยวก็ไม่อยากไปแน่นอนนะครับ รวมถึงตัวบ่าวโบ้เองนะครับ แต่ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อนะฮะ ผู้คนทั่วโลกนะฮะอยากมาไทยแลนด์ เพราะว่าไทยแลนด์ ปลอดภัยนะครับนี่ อยากเห็นอยากรู้นะครับประเทศไทย โชว์ชัดเจนนะครับไม่มีกั๊กไม่มี ปิดบังไม่มีบิดเบือนนะครับ ประเทศไทยให้ประเทศไทยรักทุกคนนะครับ แล้วทำไมผู้คนทั่วโลกทุกคนจะไม่รักประเทศไทย เพราะรักจึงมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ ตอนนี้ค่ำแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเนี่ยแต่ว่าต่างชาติก็ยังหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โหสุดยอดเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจแทนประเทศไทยเนี่ยในฐานะที่บาโบเอง เป็นคนงานคนหนึ่งแรงงานลาวคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณประเทศไทยนะครับขอบคุณเมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้นำเสนอครับท่านผู้ชมครับนี่ มีแต่รอยยิ้มนะครับฝรั่งต่างชาติ อันนี้คือจุดนะฮะทิ้งขยะนะฮะ ซอยกันรักษาความสะอาดเด้อพี่น้องเด้อ ประเทศไทยไม่เคยเอาเปรียบนักท่องเที่ยวท่านผู้ชมครับ จะซื้อสินค้าป้ายบอกราคาชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมครับ อัปเดตฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านผู้ชมครับ นี่คือความสุขนะฮะบ๊ายบายสบายดี